โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์มตี๋คุงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับ พี่จะมาทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับผม ก็น้องๆคนไหนนะครับ ที่เห็นพี่เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้อยๆของพี่นี้ด้วยนะครับ ที่จะผลิตคลิปออกมาให้มันมีคุณภาพ แล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกตามากมายที่ทุกคนไม่อาจเห็นนะครับ และถ้าใครอยากจะแบบมาคุยกับพี่นะครับ เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะฮะ เพราะว่างๆจะได้มาเล่นเกมทำคอนเทนต์กันนะครับ หรือมาคุยกันใน Discord ของพี่นะครับผม ก็โอเคครับ วันนี้พี่สงสัยมานานนะครับว่าเกม Free Fire อ่ะมันมีอ่าท่าทางหรือแบบชุดเซตต่างๆที่มันแพงมากมายเยอะแยะหรือแรนะครับผม พี่ก็มาหานะ ช่วงเนี้ยปักธงเนาะปักธงใหม่เนาะมันมันก็เข้ามา ก็เสียกันก็หลักหมื่นเพชรเองนะครับ มันก็พี่ว่ามันก็ยังถือว่าปักธงรุ่นเนี้ยราคาถูกกว่าปักธงเก่ามากเลยนะ พี่ก็เลยแบบว่าจะมาบอกน้องๆอ่ะว่าว่าในเกม Free Fire อ่ะมีอะไรที่มันหายากกว่าปักธงแล้วก็มูลค่าแพงกว่าปักธงมั่งไหมนะ ก็คือพี่ได้ข่าวมาว่ามันมีเว้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับน้องๆ ตอนนี้นะครับพี่ค้นหาไปนะครับว่าของที่แพงกว่าปักธง Free Fire นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ มันมีไหมนะครับสิ่งที่แพงกว่าปักธงก็มาหาใน TikTok นี่แหละ เพราะว่า TikTok อ่ะมันแบบว่ารู้เรื่องเยอะกว่านะครับผมนี่อันนี้บอก skin ที่หายากกว่าปักธงเราดูดิ
Buradaki siyasi.
ปักธงอะไรขนาดนั้นว่าแรสุดในเกมอีกแล้ว ชุดนี้เจ็ดแสนเพชรเบาๆ โอ้โห ก็ทุกคนทุกคนครับ พี่เห็นเขาบอกกันว่ามงกุฎเอไม่ใช่ดิ เรือทองอ่ะ บางคนก็ได้แพงกว่าปักธง บางคนก็ได้ถูกกว่า แต่ส่วนมากได้แพงนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้นะ ก็คือว่ามันมีอะไรที่แปลกๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับผมของชิ้นนี้ ก็คือที่ผมดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อ่ะ มันเป็น ไอ ดี ที่รวย แล้วก็แรแล้วก็ครบเครื่องแล้ว อ่ะ เดี๋ยวดูกัน
ผมจะอธิบายกิจกรรมหัวมงกุฎแล้วก็สักลาวานะ หัวมงกุฎเนี่ยเราต้องกดตามหาหรือตามล่ามันจนกว่าจะได้แค่นั้นแหละ คือเราจะไม่รู้ว่าจะหมดไปกี่เพชรเราก็หาจนกว่ามันจะออกมาให้เราได้ สักลาวาก็เหมือนหัวมงกุฎแหละครับเราก็กดหาจนกว่ามันจะออกมาว่าเราจะหมดกี่เพชรเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่ามันก็ไม่มีให้แลกเหมือนกันของแบบนี้มันขึ้นอยู่ที่ดวงจริงๆนั่นแหละถามว่าสักลาวาเนี่ยผมได้หรือยังได้แล้วครับตามคลิปที่ผมทำไฮไลท์ยิงทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมกดไปกี่ครั้งอ่าเจ็ดสิบสามครั้งครับเท่าไหร่ล่ะก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาเองแล้วกันเอ่อไอ้ส่วนไอ้หัวมงกุฎหรือว่าหัวราชาอะไรเนี่ยคือผมเคยกดตามหามันเนี่ยไปประมาณ สองหมื่นหกพัน เพชรนะก็ไม่ได้ครับไม่ได้เหมือนเดิมครับเหมือนอารมณ์ที่แบบว่าเหมือนดวงผมจะไม่มีอะไรประมาณนี้ตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่เอาแล้วนะที่จะตามล่าหัวมงกุฎอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมคิดคิดดูแล้วว่าผมจะตามล่าหัวมงกุฎเนี่ยอีกรอบนึงดูดิว่าจะได้ไหมถ้าได้ขึ้นมาผมจะใส่ทั้งเกมเลยผมจะไม่ถอดเลยผมจุดมุ่งหมายแค่ว่าอย่างเดียวเลยแค่ผมกะไว้ว่า สามหมื่น เพชรต้องออกได้แล้วนะต้องออกได้แล้วอะไรประมาณนี้คือกะแค่ สามหมื่น เพชรพอ
อ่าทุกคนครับ ก็นี่แหละผมได้ข่าวมาเรื่อง มันมีของที่แรเว้ยแร หายาก มูลค่าแพงมากหรือถูกมากแต่ส่วนมากมันแพงอ่ะแล้วก็ใช้ระยะเวลาด้วยนะครับมันไม่ใช่แบบว่าเราจะได้กันมาแบบว่าสามารถมีเงินแล้วสามารถจะได้กันมาง่ายๆนะครับมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับน้องชาตรีช็อปนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะน้องคนเนี้ยชอบเอาไอดีแปลกๆมาให้พี่แบบ รีวิวนะครับผมก็เอามาให้น้องๆดูเนี่ยแหละน้องๆที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนน่ะพี่ก็จะเอามาให้ดูกันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นยังไงน้องชาตรีนะครับพิมพ์มาบอกว่ามีไอดีหัวมงกุฎทองพี่นะครับพี่ก็เฉยๆยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับแล้วน้องมันบอกว่าอ่าพี่ไอหัวมงกุฎทองเนี่ยหัวเนี้ยหนึ่งแสนเพชรก็ยังไม่ออกเลยนะพี่ลองจากเรือทองว่างั้นนะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะหนึ่งแสนเพชรแต่มันหลายคนมากเลยนะแล้วมันหายากด้วยนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่ามันมันหายากมากอันเนี้ยในคลิปเนี้ยสุ่มเจ็ดหมื่นเพชรยังไม่ออกเลยอ่ะคือพี่เอาเรื่องจัดอ่ะพี่ก็อยากจะเห็นว่าหัวเนี้ยมันมันมันได้กันมายังไงอ่ะทุกคนรู้ก็เม้นบอกพี่หน่อยนะครับผมก็ถือว่าน้องๆมันเป็นสิ่งที่ตอนเนี้ยพี่ว่ามันแรแล้วนะแรหายากใช้เวลาด้วยอ่ะธงชิดซ้ายไว้เลยวะถ้ามีหัวเนี้ยหมวก F อยู่ปลายตีนนิ้วโป้ <laughs> ไปก็วันเนี้ยไอดีเนี้ยทุกคนชาติช็อปมาให้พี่รีวิวอ่ะคือมีเว้ยแต่เราไปดูกันนะครับผม มันจะมีไหมมีจริงไหมนะครับเดี๋ยวส่องไอดีนี้ก่อนเลยตาม step นะครับผมเปิดมาหน้าแรกก็ใส่ทรงตึงรอพี่แล้วนะครับไปดูหน้าโปรไฟล์แล้วกันกดไลค์พันเจ็ดนะครับวิวห้าสิบเก้านะครับถือว่าเป็นไอดีแบบเด็กๆอยู่นะแต่เป็นไอดีในตำนานนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไอดีแปดหลักในตำนานนะฮะ พี่เชื่อว่าเลย น้องๆอ่ะอยากจะได้ไอดีแปดหลักในตำนานแล้วก็มีของที่มันแรในยุคสมัยนั้นอยู่กันหลายคนเลยนะ แต่วันนี้พี่จะมาให้พวกเองดูแบบว่าอยากได้เล่นๆไปก่อนนะครับว่ามันจะโหดเหี้ยมแค่ไหนพี่ก็อยากจะขอซื้อน้องชัตตีช็อปเขาไม่รู้ว่าเขาจะให้ซื้อหรือเปล่าไอดีเนี่ยแต่มันน่าจะแพงอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะก็หัวมงกุฎมันบอกว่าเสียหลายเพชรแต่กว่าจะได้มานะครับบ้าเดี๋ยวไปที่แต่งตัวเลยแล้วดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับน้องๆ ไป นี่ครับเซ็ตก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่ ไอ ดี เนี้ยของแรล้วนๆสิ่งที่มีก็คือว่าของแรล้วนๆเลยไปดูหมวกครับนี่ครับอันนี้หมวก F ดั้งเดิมนะครับหมวก F สมัยดั้งเดิมนะครับผมและที่พลาดไม่ได้นี่ฮะหัวมงกุฎทุกคนมงกุฎทองคำโคตรเท่ใส่แล้วมันหล่อเท่มากเลยนะทุกคนว่าปะผมรู้สึกว่ามันเท่ว่ะผมเห็นมันแรใช่ปะมันแรแล้วมันกลายเป็นของเท่ด้วยอ่ะแล้วมันดูตึงอ่ะทุกคนแล้วมันไม่ใช่แบบว่าใครจะมีอย่างเช่นหมวก F อย่างนี้ปะยังถือว่ามีกันเยอะนะเว้ยแต่มงกุฎพี่ยังไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวพี่จะใส่ไปแอคนะหูแรกว่าปักธงอ่ะคิดดูดิหายากกว่าปักธงแพงกว่าปักธงนะฮะดูดิดูดิมีอะไรอีกปะมีประมาณนี้นะครับของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ชาตรีบอกพี่มานะครับผ้าปิดปากก็แต่ทุกคนถ้าทุกคนจะเอาปะล่ะพี่ก็ยังอยากได้เลยเดี๋ยวพี่จบคลิปเนี่ยพี่จะถามชาตรีเท่าไหร่ว่าอยากจะได้ว่ามาครอบครองดูดิเซ็ตโอ้โหคือพื้นฐานของการแบบเอาตัวรอดหรือแบบพวกของแร่ไอดีเนี้ยนะครับดูดิดูดิโหของโคตรเต็มอะนะถือว่าของแบบใช้ได้เลยไม่ไม่ขายที่หน้าใครเด็ดขาดเลยอะชุดแรงเนี่ยดูสิดูสิแรงซีซั่นสี่ที่พี่ใส่อยู่นะแต่เป็นแรงโกนะครับแต่พี่ก็อยากอยากได้อยู่ดีอะนี่ครับกางเกง F นะครับกางเกงตาไฟนะครับผมเนี่ยโคตรตึงอะโอ้โหใส่เซตเนี้ยแต่พี่ว่าเซตเนี้ยถูกพี่ชอบเซตนี้โคตรโคตรโคตรสวยดูดิแต่ละอย่างเดี๋ยวดูดีคือคือบอกเลยว่ามันสวยจริงนะทุกคนว่าปะหัวยังสวยเลยอะรองเท้านี้แหละนะก็ประมาณนี้แหละทุกคนครับโอเคครับก็เดี๋ยวมาดูตัวละครผู้หญิงบ้างนะครับว่ามันโอ้โหของผู้หญิงก็สุดว่ะของผู้หญิงก็มีมังกุฎด้วยอะทุกคนครับใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะเฮ้ยมันจะเท่ไปไปแล้วเดี๋ยวดูดิมีมีมีหัวแลไหมโอ้มีว่ามีแค่นี้นะครับผมนี่แล้วแต่ที่สำคัญนะผมผมเห็นน้องเขามีเกาะทองนะครับของผู้หญิงนะครับโอ้โหโคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไม่ได้ไอดีน้องเขานะผมจะหาวิธีเอาให้ได้เว้ยผมจะตามล่ามันเหมือนตอนนั้นอะผมตามล่าสุดผมจะมาตามล่าหัวมงกุฎทองแล้วกันนะครับเพราะมันสิ่งที่แรงกว่าหมวกเอฟอะไอ้ไม่ใช่แรงกว่าปักธงอะผมจะเอาให้ได้นะครับผู้หญิงก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่คอลเลคชันนะครับว่ามีปักธงอะไรไหมกระเป๋านะครับไม่มีกระเป๋ากระต่ายว้าวถ้าเก็บกระเป๋ากระต่ายครบเลยนะเนี่ยนี่ดูล่มล่มล่มเอซุสนะครับไม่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 ได้มีกันทุกคนนะพี่บอกเลยไม่ได้มีกันทุกคนล่มเนี้ย นี่ มีมีท่าทางแรๆไหมก็ท่าทางก็ถือว่ามีประมาณนี้นะครับไม่มีท่าทางอัพเวลเลยมั้งนะครับไม่มีท่าทางแรมากเท่าไหร่ ผมชอบวะหัวมงกุฎอะอะไรที่มันหายากๆที่คนส่วนน้อยมีอะคือพี่ชอบมากเลยเว้ยน้องๆเดี๋ยวไปดูอาวุธกันนะครับว่าพอมีอะไรบ้าง อาวุธนะครับ เอ็ม โฟร์ ห้า skin นะครับ อาวุธก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ โห โหมีอัพเวลนะครับอัพเวลสี่นะน้องๆ ปืนลูกซองนะครับ sniper ปืนพก เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวดู ice wall ดิ ice wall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  ยุคยุคยุคดึก ice wall สิบแปด skin นะโหมี ice wall นี้ปะวะไม่มี ice wall บังเกอร์เลยเหรอวะ โหอยากอยากได้ ice wall บังเกอร์มากเลยไม่มี ice wall บังเกอร์โอ้โห เสียดายว่าทุกคน แต่ก็ดูที่ดูหัวมงกุฎเตียวส่วนน้อยที่ได้อะนะ
I'll give
น้องเขาแม่งสุดว่ะหาไอดีแต่ละอันมาให้พี่แบบสุดจัดว่ะเหมือนที่ผมไปดูนะเหมือนเขาต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ต้องเอาไปสุ่มที่ลัคกี้รอยัลป่ะวะ ไม่แน่ใจวะว่าอันไหน อันนี้ป่ะวะ นี่ใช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 ่ นี่นี่นี่ในตู้นี้นะครับผมมีโอกาสได้หัวต่างๆนานานะครับผมแต่อันนี้นะฮะ เขาบอกว่าบางคนเสียไปเยอะแล้วยังไม่ได้เลยอะเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปล่ามันวะ ถ้าน้องไม่ขายให้พี่จะมาทำคลิปล่ามันวะ เอาเรื่องวะทุกคนครับ หัวที่แพงและ ผมว่านะ ยุค Free Fire อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะหัวนี้มันเท่ มันแรมันแพงไม่ได้กันทุกคนนะครับโอเคใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พี่ลองลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ